ติดตามข้อมูลข่าวสารทางภาคใต้ในแดนใต้ White News กับผมมูฮัมหมัดวาฟีมัดดาการกุลครับ สสแวยูแฮโฆษกพรรคประชาชาติคนใหม่เผยขอเวลาพิสูจน์มั่นใจพันตำรวจเอกทวีรับไม้ต่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมทำงานกับนายกคนที่สามสิบหลังร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยยุติธรรมยืนยันประเทศไทยต้องเปลี่ยนแปลงพร้อมดูแลงานดับไฟใต้ขอโอกาสพิสูจน์ฝีมือนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะหรือทนายแวยูแฮสสเขตห้านราธิวาสพรรคประชาชาติในฐานะโฆษกพรรคประชาชาติคนใหม่ได้แถลงขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ให้การสนับสนุนและการพบปะแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับสื่อมวลชนในพื้นที่การเปิดพื้นที่การสื่อสารระหว่างพรรคประชาชาติกับพี่น้องประชาชนโดยมีสื่อมวลชนจากสี่จังหวัดชายแดนภาคใต้จากทุกแขนงเข้าร่วมนายกมลศักดิ์ลีวาเมาะในฐานะโฆษกพรรคประชาชาติคนใหม่เปิดเผยว่าก่อนอื่นต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนที่ไว้วางใจเลือกพรรคประชาชาติทั้งแบบแบ่งเขตและแบบบัญชีรายชื่อเข้ามาทำหน้าที่ในสภาอันทรงเกียรติถึงเก้าคนที่คาดหวังพรรคประชาชาติให้เป็นพรรคพหุวัฒนธรรมที่สามารถแก้ไขปัญหาที่หมักหมมโดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจนนำไปสู่ความยั่งยืนที่มั่นคงทางพรรคร่วมรัฐบาลได้คัดสรรด้วยความมั่นใจว่าพรรคประชาชาติสามารถที่จะตอบสนองนโยบายของพี่น้องประชาชนในการแก้ไขปัญหาระดับรากหญ้าให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นโดยเฉพาะมิติความมั่นคง
ก่อนอื่นต้องขอบคุณพี่น้องประชาชนในเขตพื้นที่บาเจาะหรือเสาะศรีสาครในเขตพื้นที่ผมก่อนนะครับที่ได้รับความไว้วางใจให้ผมได้ทำหน้าที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรอีกสมัยหนึ่งแล้วก็ขอบคุณพี่น้องทั้งหมดที่ได้ลงคะแนนเสียงให้กับพรรคประชาชาติจนเราได้ปฏิริษีสองเสียสองท่านนะครับรวมทั้งหมดในรอบที่ผ่านมาเราได้สสทั้งหมด เก้าท่านขอบคุณที่ให้โอกาสเราได้ร่วมรัฐบาลนะครับโดยสรุปแล้วก็คือว่าพรรคประชาชาติเรามีโอกาสได้ตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการหนึ่งตำแหน่งอย่างที่ทราบกันดีว่าเมื่อวานนี้ท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้รับโปรดเกล้าแต่งตั้งให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมแต่ว่ามีมีมีความตั้งใจมากกว่านะครับมีความตั้งใจที่จะทำนโยบายของเราเราไม่เฉพาะแต่เรื่องของความเป็นธรรมเรื่องของความรับผิดชอบของกระทรวงยุติธรรมแต่เราพยายามจะสร้าง connection ก็คือเชื่อมกับกระทรวงอื่นๆนะครับถึงแม้เราไม่ได้เป็นรัฐมนตรีว่าการผมเชื่อมั่นในศักยภาพของหัวหน้าพรรคท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องสามารถที่จะเชื่อมต่อกับกระทรวงอื่นๆนะครับเพื่อนำพานโยบายที่เราเคยเคยประกาศไว้ กับพื้นที่ในสามจังหวัดและพี่น้องทั่วประเทศภายใต้นโยบายพหุวัฒนธรรมนี่คือสิ่งสำคัญถ้าประชาชาติเราจะโตเราจะต้องนำนโยบายสังคมพหุวัฒนธรรมนะครับเดินหน้าเป็นพรรคของมีความรู้สึกว่าโอเคต้นทุนเราอยู่ที่นี่แต่ว่าต้องให้มีความรู้สึกว่าพรรคเราเป็นพรรคของของคนทุกคนของคนทั้งประเทศเพราะว่าท่านพันตำรวจเอกทวีสอดส่องเล็กรัฐมนตรีว่าการของเราเมื่อไปอยู่ตรงนั้นต้องดูแลทั้งประเทศครับต้องดูแลทั้งประเทศความเป็นธรรมต้องเกิดขึ้นกับทั้งประเทศเพียงแต่ว่าบริบทในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ในเรื่องของความเป็นธรรมมันจะต่างกับพื้นที่อื่นๆมันจะต้องเน้นเปลี่ยนแปลงไปกับที่อื่นนั่นคือเป็นเรื่องปกตินะครับ
ครับทางพรรคประชาชาติจากที่เป็นฝ่ายฝ่ายค้านมา
ครับ
ก่อนอันนี้ครับแล้วขยับมาเป็นฝ่ายรัฐบาลโรดแมปต่อไปที่จะทำ
คืออย่างนี้ครับสี่ปีที่ผ่านมาเราอยู่ฝ่ายค้านทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติก็พยายามทำหน้าที่ให้ดีที่ตามบทบาทของฝ่ายค้านมีอยู่ ห้าหก อย่างในภายใต้รัฐธรรมนูญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอภิปรายไม่ไว้วางใจการตั้งกระทู้สดอะไรในการพิจารณางบประมาณอะไรเราพยายามทำหน้าที่ทุกทุกอย่างผมว่าครบถ้วนถ้าไปดูภายใต้รัฐธรรมนูญปีหกสิบเนี่ยเราทำหน้าที่ฝ่ายค้านได้ได้ได้ดีที่ตามสมควรที่เราจะทำได้ในขณะนั้นแต่ก็มีหลายอย่างที่เราเสนอไปแล้วยังไม่ได้รับผลสำเร็จ
แสดงว่า
เราก็พยายามที่จะนำเรื่องเก่าๆอย่างสมมติว่าในเรื่องของในสภาฝ่ายนิติบัญญัติแรกเริ่มเดิมทีพอเข้าไปปั๊บผมเองในฐานะที่พูดง่ายๆก็คือเคยนำเสนอในในสภาพรรคประชาชาติในนามพรรคประชาชาติหลายเรื่องของกฎหมาย ฉบับไหนที่ยังไม่ผ่านสภาผมไปสรุปให้ฝ่ายกฎหมายของสำนักประชุมของสภาในรวบรวมมาทั้งหมดพูดง่ายๆก็คือแล้วจะมาดูว่าเราจะยื่นในสมัยนี้
ตนขอเวลาให้พี่น้องประชาชนเปิดใจให้กว้างใช้เวลาทำงานสี่ปีต่อจากนี้ไปเป็นเครื่องพิสูจน์หลังจากที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่องได้รับเลือกเป็นหัวหน้าพรรคประชาชาติคนใหม่และเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมโดยท่านมีความคิดความอ่านความตั้งใจที่จะใช้ความสามารถส่วนตัวและประสบการณ์จากที่เคยดำรงตำแหน่งเลขาธิการสอบต.ที่สามารถเชื่อมต่อกระทรวงต่างๆเพื่อนำนโยบายที่ได้ประกาศไว้จะทำให้พื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ซึ่งเป็นสังคมพหุวัฒนธรรมเดินหน้าต่อไปสู่ความอยู่ดีมีสุขของพี่น้องประชาชนทุกระดับชั้นและทั่วประเทศเพราะพรรคประชาชาติเป็นพรรคของคนไทยทั้งประเทศที่ท่านตั้งใจให้เกิดเป็นรูปธรรมต่อจากนี้ไปนอกจากนี้นายกมลศักดิ์ลีวามอโฆษกพรรคประชาชาติยังกล่าวเพิ่มเติมว่าทางพรรคประชาชาติเราจะนำนโยบายที่เคยนำเสนอต่อสภาแต่ไม่ผ่านความเห็นชอบมารื้อฟื้นและปรับปรุงให้ดีขึ้นในสภาสมัยนี้อีกครั้งเพราะเมื่อเป็นรัฐบาลแล้วย่อมสามารถขยับก้าวได้มากกว่าสมัยเป็นฝ่ายค้านโดยเฉพาะนโยบายสันติภาพชายแดนใต้เราจะนำมาเป็นบทเรียนร่วมกับพรรคฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้านทางพรรคก้าวไกลพรรคภูมิใจไทยและพรรคอื่นๆซึ่งเคยมีนโยบายสอดคล้องกันในช่วงหาเสียงที่ผ่านมาร่วมกันคิดร่วมกันทำให้บรรลุความสำเร็จในรัฐบาลชุดนี้แต่ที่สำคัญขอให้พี่น้องประชาชนเปิดใจให้กว้างและให้โอกาสพรรคประชาชาติได้ทำตามคำมั่นสัญญาตนเชื่อว่าทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงและดีขึ้นอย่างแน่นอน มูฮัมหมัดวาฟีมาดกากลสำนักข่าวไว้รายงาน ติดตามแดนใต้ไว้นิวส์ครั้งใหม่ในโอกาสหน้าเวลาเดิมครับ